ค่ะโอ้เปียกโชกเลยนะคะ เมื่อกี้คือคอนเสิร์ตใหญ่แล้วเหรอคะ
ยังครับเมื่อกี้แค่น้ำจิ้ม
มินิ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 
วันนี้มาร่วมงาน
บอกเลยว่าจริงๆเรากิน แล้วก็ว่าคือผมชอบกุ้งที่บอกได้อยู่บนเวทีแล้วว่ากุ้งเนี่ยเขาแบบดีมากจริง
ชอบกุ้งไหมใช่กุ้งเขากรอบมากตอนผมได้ลองแบบมันมีเมนูหลายอันมากที่แบบอยู่ใน เรียกว่าพวกเราก็ไปแอบชิมมาแล้วก่อนเราขึ้นเวทีก็จากที่เห็นคือพวกเราแรงไม่ตกเลยครับ เรากินอะไร
ไม่แล้วเขาแบบว่า8 ปี
ใช่ครบรอบ8 ปีก็เรียนเชิญ LYKN มาให้ครับจากมินิคอนเสิร์ต
เรา Happy Birthday
มาก
ไม่ไม่ดีไหมหนึ่งสองสาม
Happy birthday to you.
ไอ้เย้
Happy birthday to you.
เย้ Qfresh
Happy birthday
Happy birthday to Qfresh.
ซึ่งพอ
ยาว
มาร่วมฉลองแล้วก็คือสั่งหนักจัดเต็มมาก
9 เพลง
ได้
เต็มเตรียม
ให้เพราะเราเตรียมมา9เพลงเพราะเผื่อปีหน้าคิวเฟรชได้ทำปีที่9
อ๋อ ยิ้มชอบ ถ้าทำครบรอบ40 ปีอย่างนี้ทำไงเนี่ย
เอามา41 เพลงเลยเหรอครับ
แบบพี่เบิร์ด พี่เบิร์ด
รีวิวร้องแล้วนี่
เมื่อกี้พี่นัทบอกว่าพี่นัทชอบกุ้ง มีใครชอบอาหารทะเลอะไรอีกไหมคะ
จริงๆผมชอบเยอะมากเลยครับเฮ้ยอันนั้นเราไปกินอะไรกันมาวันนั้น
แต่เลโก้ใช่ไหม
ผมพูดได้ไหมว่าถ้าเกิดพูดถึงเรื่องอาหารทะเลเนี่ย
พูดถึงเรื่องอาหารทะเล
พูด
ถึง
คือถ้าเกิดพูดถึงเรื่องอาหารทะเลเนี่ย LYKN เนี่ยได้มีโอกาสนะครับไป outing ของ GMMTV มาซึ่งเรียกได้ว่าเกาะติดชายทะเลเลยล่ะคราวนี้ครับพอ LYKN เนี่ยได้ไปนั่งทานอาหารทะเลนะครับผมทุกคนก็สั่งอาหารทะเลมากมายอย่างเลโก้เนี่ยแพ้กุ้งก็จะสั่งในเรื่องของอะไร
ไข่เจียว
ปลากระพง แต่พี่กุ้ง
พี่กุ้ย
แต่พี่น้องตุ้ยของเราเนี่ยเลือกสั่งอย่างแรกเลยคือไข่เจียวปู
ไข่เจียวปู
ได้กินอยู่อย่างเดียวด้วยคือไข่เจียวปู
ไข่เจียวปู
ปูปู ดูปากนัชชานะครับปากไข่เจียวปู
นึกว่าพี่ตุ้ย in trend อยู่ช่วงนี้
ไม่ได้นะชอบกินไข่เจียว
แม่แต่อยู่บ้านกินอะไร
โอ้ผมชอบกินมากเป็นเขาเรียกว่าปูกรอบ
โอ้โห บอกด้วย
เฮ้ยแต่อันนี้อร่อยจริง
ก็ชอบกินปู
คือเวลาผมกินปูก็จะกินกับใส่จานแล้วก็แบบหรือบางทีเปิดออกมาใช้ช้อนพี่ฮงชอบกินอะไรนะของคิวเฟส
ชอบกินกุ้งครับ
มีคนแกะกุ้งยังคะ
จริงๆแล้วปัญหาเนี่ยไม่ต้องไม่ยากเลยครับจริงผมเป็นคนชอบกินกุ้งแบบเป็นขวด จริงๆก็ต้องเป็นแบบ
มันมีไข่ติด
กุ้งที่มันทอดแล้วอ่ะ แล้วแบบหนักมันจะกรอบมากๆผมชอบเคี้ยวแบบ อาจจะ เป็น turn off ของใครหลายคนแต่ว่ามันอร่อย
แล้วแต่ที่
บางทีแบบหรือขี้เกียจแกะกุ้งผมก็กินแบบเอาไปทอดแล้วมันก็อร่อย
แปลว่าโดยปกติชอบแบบกินอาหารทะเลไปทะเลกันบ่อย อ่ะให้ฝากนิดนึงค่ะ ฝากงานนี้เผื่อปีหน้าปีที่9จะได้เห็น LYKN
ครับ ก็ฝาก Qfresh ครบรอบ 8 ปีด้วยนะครับผมใครที่อยากลองผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ก็ไปซื้อกันได้นะครับ LYKN ลองแล้วบอกเลยว่าอร่อยและชอบมากๆเลยครับผมแล้วก็ ฝาก LYKYOU ด้วยนะครับผมให้ไปติดตาม Qfresh กันเยอะๆนะครับ ฝากด้วยนะครับ
อ่ะพรุ่งนี้เห็นว่าจะมีข่าวดี เปิดตัวเพลงใหม่ อ่ะเพลงนี้นิดนึง
ครับ ก็เพลงซิงเกิลที่10
11 11 11 11ใช่ก็เพลง
หน้าเบอร์หลัง
หน้าเบอร์หลังชัด Foreground ครับก็เป็นเพลงช้าปล่อย
3
teaser ไปแล้ว
ครับผม
พร้อมกับนางเอกนะครับ
อ่า
พี่หรือน้อง
น้องปาก
พี่น้องปาด
เพื่อนพี่น้องต่าง
ครับ
ต้อง ก็เป็นแบบว่า อยากให้รอดูเพราะว่าไม่เคย LYKN ไม่เคยแบบว่าออกเพลงแล้วแบบแต่งตัวเหมือนกันเลย5 คน ไม่เคย
ตัดมีก็แต่ง
ไม่เรียกว่าแบบมันผ่านมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือ Trust Me เนี่ยมันเป็นสีดำ
อ่า
อันนี้มันเป็นสีขาว
ถูกต้อง
ไม่คือ Trust Me อ่ะมันเป็นบอดี้การ์ดทุกคนแบบว่าทุกคนมานี่ไงนึกออกป่ะ
ใช่ ใช่พี่
แบบทุกคนรู้ว่าอันนี้คือบอดี้การ์ด
ครับ
แต่ว่าพอเป็น foreground เนี่ยมันอารมณ์แบบว่าเหมือน มันให้ feel แบบว่า5 คน ใครจะเป็นพระเอก
อ่า
หรือว่าใครจะเป็นคนที่ถูกรัก
อ่า
หรือใครจะเป็นคนที่ผิดหวัง
อ่า
ตามชมได้พรุ่งนี้ ไม่ใช่
ไอ LYKN Official
LYKN Official ครับผม
ซึ่งโชว์เสร็จมันก็จะมีความแบบว่าช้าๆน่วงๆหน่อย
ไม่เข้าใจเลย
ประมาณนั้น
เอาเพราะเมื่อกี้เห็นเลยก็บอกพี่นัทพี่นัทคนอกหัก
อะไรนะ
เมื่อกี้บนเวทีเลยก็บอกพี่นัทเป็นคนอกหัก
ก็แบบในเวทีเป็นคนอกหัก
ไก่ไปนะ
อ๋อใช่พี่นัทคนคุยกับพวกเธอเหมือนกัน
ในเวทีเป็นคนอกหัก
ใช่อ่ะเราว่ายังไงกับข่าวนี้
จริงๆต้องไปรอติดตามวันพรุ่งนี้ คือใน MV เนี่ยแต่แค่อาจจะอกหักทั้ง5 คนก็ได้นะครับ
อ๋อให้ไปทายกัน
ไม่สมหวังเลยเหรอ
หรือไปหักอกเขา
ใช่ต้องรอดูแต่แน่ๆรักและยูอะไรแค่ไม่อกหักแน่นอนใช่ไหม
ครับ
ไม่ได้ยินเลยไม่เป็นไร
ใช่ใช่
เขาไม่ได้ยินคำถาม
ใช่เขาบอกใช่
อ่ะเตรียมตัวไปถึงไหนนะคะคอนเสิร์ตใหญ่ของแก
อ่า
โอ้เรียกว่าเตรียมเยอะมากๆเรียกว่าเยอะเยอะกว่า เยอะกว่าครั้งก่อนครั้งก่อนคือครั้งแรกนั่นแหละใช่คือเราเตรียม
ใช่
list เพลงมาแล้วใช่ไหม
สุดๆเลย
คือ list เพลงของเราเนี่ยบอกเลยว่าโชว์แต่ละโชว์เนี่ยมันจะแบบเรียกว่ามีกิมมิคโชว์ แล้วแบบพี่นัทก็ชอบโชว์
เรียกว่าพวกเราตั้งใจให้คนดูนั่งไม่ติดเก้าอี้เลยดีกว่า
แล้วสมมติเพลงช้าเขาเมื่อยทำไง
ไม่เราเก้าอี้ออกแล้ว
เพลงช้าเขาเมื่อย
เขาต้องยืนใช่ไหม
ใช่
อ๋อเข้าใจได้
ใช่ คือเราเตรียมตัวระดับหนึ่งแล้วแต่ว่าคนที่ต้องเตรียมตัวให้ดีๆเนี่ยคือ LYKYOU วันที่30 สิงหาคม วันที่30 สิงหาคมเนี่ย กำลังจะกดบัตรแล้ว
ครับผม
กดบัตรแล้วนะครับ 10 โมงไทยทิคเก็ตเมเจอร์บอกเลยว่าเตรียมนิ้วของคุณไว้ให้ดี ความไวครับต้องฝึกเอาไว้
ความไวเป็นของปีศาจ
ถูกต้องเพราะว่าบัตรเนี่ยแบบว่าแม้จะมี2 วันแต่ผมว่าเป็นที่ต้องการเป็นอย่างมาก supply demand เนี่ยบอกเลยว่า โอ้ มากมาย
เพราะ demand LYKYOU เราเยอะมากๆ
ใช่
ใช่
supply อาจจะไม่พอ
สมมุติถ้าโซเอาเลโก้จะทำอะไรแบบ ตอบแทนแฟนๆหน่อยสิสองรอบ Impact ของเรานะ
สองรอบ Impact Sold Out เลโก้ประกาศเลยวันนี้
เออไม่กดดันเลย
วิ่งรอบอิมแพค
ครับผมบอกได้เลยว่าการที่จะเกิดเหตุการณ์โซเอา2วันติดเนี่ยมันเป็นเรื่องของความพยายาม
เออ
เออ
ซึ่งสิ่งนี้บอกได้เลยว่าเป็นสิ่งที่ LYKYOU มีมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วเชื่อเลยว่าการที่ทุกคนพยายามเนี่ยจะพาทุกคนไปสู่ความประสบความสำเร็จ
เออ
และการประสบความสำเร็จนะครับจะพาให้เราเนี่ย พาไปสู่ความสุขความสมหวังผมว่าโอ้ย
ผมว่า
ผมว่านะครับผมสิ่งนี้แหละที่จะเป็นสิ่งตอบแทนในการโซเอาทั้งสองวันนี้
ต้อง
แต่ความพยายาม
ในการเต็ม
เลยเนาะ
มันจะต้องแบบอย่างนี้ไงลูก
ที่กับโชว์ทั้งสองวันนี้
ไลยูเขาพยายามขนาดนี้เขาก็ต้องได้ผลตอบแทนบ้าง
โอ้ผมบอกได้เลยว่าในสองวันเนี้ยคุ้มซิ่งกว่าคุ้ม
เฮ้ย
คุ้มสุดเลยแหละ
คุ้มซื่อเลยเหรอ
เกินคุ้มเลยล่ะ
โอ้โห
เลิศมากเลยล่ะ
ครับผม
พร้อมกันหรือยังล่ะ
เออ
30 สิงหาคมนี้นะครับ 10 นาฬิกานะครับเป็น Ticketmajor นะครับใครที่พร้อมแล้วหาร้านไว้คุณอาจจะพลาดก็ได้แต่ถ้าเกิดคุณพลาดไม่เป็นไรเลยเรามีนะครับเป็น live streaming อ่ะนะ live streaming
ไม่พลาดไม่พลาด
ถูกไหมฮะ
แสดงว่าแปลว่าบัตรจะโซเอา
อะไรนะไม่รู้คือ
แต่อยากให้โซเอา
โซเอาสิเอออยากให้โซเอา
แต่อยากให้โซเอา ผมมั่นใจว่าตอนนี้LYKN นะครับมีแฟนคลับอยู่มากมายหลากหลายแห่งเลยเชื่อว่าก็สิ่งนี้นะครับจะเป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าพาเป็นเหตุการณ์สำคัญเป็นวันสำคัญให้เราเนี่ยได้มาเจอกันได้มาอยู่ด้วยกันหลายๆนาทีหลายๆชั่วโมงได้มีความสุขกันหลายๆเพลงได้แบบมาเห็น
ครับ
LYKN จัดเต็มบนเวทีมีความสุขบนเวทียังไงก็เชิญชวนให้มาจริงๆนะเนี่ย แล้วพี่ๆสื่อจะมากันไหม พยักหน้าเลยต่อหน้ากล้องได้เลย
ใครพยักหน้ากล้องกลับไปหาตัวเอง
ใครพยักหน้าเนี่ยอันเนี้ยเด้ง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 มาเลยแปลว่ามันจริงมันจริงต้องมีนะ
มาอยู่แล้ว PR ของลูก
มันจริงต้องมีนะ อะไรนะฮะ
PR เขาเชิญ
มีแล้วเนาะมาแน่แล้วคุณพี่จะแต่งตัวเป็นอะไรกัน
อ่าแล้วสัมภาษณ์เสร็จ
เลโก้เป็นยังไง เลโก้อยากเห็นอยากแต่ง
ธีมคืออะไร
คอนเซปต์คอนเสิร์ตครั้งนี้คือ
เป็นอะไรบอกมาเลย
Dusk and Dawn ใช่ไหมครับพี่
ถูกต้องเลยน้องชาย
เป็น Dusk and Dawn พี่นัทจะหลุดครับผม Dusk and Dawn นะ
ไม่แล้วเราเป็น LYKN ด้วยก็แต่งเป็นหมา
ยังอยู่
ฮะ
ป่า
เรียกว่าอยาก
ฮะ
หมาป่าตอนกลางวันกลางคืนจะแบบไม่เหมือนกัน
แต่งเป็นหมา
ให้ลอง
อยากให้เลือกแต่งเอาเองแล้วกันแบบว่าจะมาแบบว่าสวยสดใส
ไม่ไหวแล้ว เหนื่อย
แต่ว่า
น่ารักสมวัยหรือว่าแบบว่าดุดันหรือว่า fierce ก็ตามใจ LYKYOU เลยเพราะว่าอยู่ใน Impact Arena ทุกคนสวยนะครับ
อ่ะ
ขอบคุณครับ
พี่ขอเข้าเรื่องเลย
ครับผม
ล่าสุดก็คือเป็นไวรัลถูกไหมคะวันนั้นเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นในโชว์คะทำให้วิลเลียมเป็นอย่างนั้นได้
อ๋อจริงๆนิดนึงครับก็คือแบบว่าเราแบบแสงมันมีปัญหาเฉยๆแล้วก็แบบว่าอาจจะแบบว่า ไม่ได้แบบมีเวลาเตรียมตัวมากครับ ก็เลยเกิดเหตุการณ์ครับ
ซึ่งโดยปกติเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยไหมเวลาที่เรามีงาน
บ่อยบ่อยไม่บ่อย
ไม่ค่อยบ่อยไม่ค่อยบ่อย
ไม่บ่อย แบบนานๆจริงๆถึงจะพบเจอเลยใช่
คือผมว่าแบบมันเป็นเรื่องมันคืออุบัติเหตุอะเนาะมันก็เหมือนแบบมันอุบัติเหตุมันก็ความหมายก็บอกอยู่ว่ามันคือสิ่งที่คาดเดาไม่ได้ซึ่งแบบเราทุกคนทุกฝ่ายเชื่อว่าทำเต็มที่หมดเพื่อให้มันจะไม่เกิดสิ่งที่เรียกว่าอุบัติเหตุขึ้นเลยซึ่งพอมันเกิดขึ้นพวกเราทุกคนครับก็แบบพยายามให้มันแบบแก้ไขมันให้ดีที่สุดเลยใช่ซึ่งแบบที่พวกเราพยายามทำก็คืออยากให้ทุกคนได้มาดูโชว์เราบางคนอาจจะเป็นครั้งแรกอะไรเงี้ยครั้งที่สองครั้งที่สามแบบว่าก็อยากให้ทุกครั้งมันเป็นโชว์ที่ดีใช่ซึ่งก็ผมมองว่ามันเป็นอุบัติเหตุแล้วกันที่แบบว่าเราไม่ได้ไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นหรอก
ตอนนั้นแจงก่อนผมไม่ได้ลงเสียนะบนเวทีอ่ะคือมันมีเวลาที่เดียวจริงเพราะอยู่บน stage แล้วก็แบบว่า
ใช่
รีบแบบโชว์แล้วต้องแบบเพลงต่อใช่ก็แบบว่ารีบแบบเรียกรีบแบบเพราะว่าคือตอนนั้นมันไม่มี sound ตรงนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็แบบให้ผู้จัดการรับลงเรียกมา
ก็ปกติมาตรฐานของการโชว์ของเราเราจะวางไว้ยังไง เรามีเกณฑ์ไหมว่าแบบ ว่ามันจะต้องแบบ อยู่ในจุดไหน
ยอดเยี่ยมเกรียงไกร
เออ
เพราะมันเป็นจุดที่รู้ LYKN ทุกคนรู้สึกว่าลงมาแล้วเรารู้สึกเต็มที่มากกว่าครับผมว่า enjoy เต็มที่สนุกสนานแบบมีความสุขไม่ได้รู้สึกว่าแบบโอ้ไม่น่าเลยเสียดายจังอะไรเงี้ยผมว่านั่นคือ limit ในสิ่งที่พวกเราทำได้ในแต่ละโชว์ในแต่ละครั้งนะครับผมในเพลงก็มันขึ้นอยู่กับว่า มันไม่เกี่ยวเลยว่างานนี้เราจะโชว์4เพลงงานนี้เราโชว์9เพลง limit เวลาเท่าไหร่เกณฑ์เท่าไหร่เงี้ยมันขึ้นอยู่กับว่าเรา enjoy มากแค่ไหนเรามีความสุขมากแค่ไหนแล้วก็สิ่งนี้แหละครับมันคือเรียกว่าเป็นบรรทัดฐานของ LYKN ที่มีมาตั้งแต่วันแรกและเชื่อว่าในคอนเสิร์ตก็จะเป็นเช่นกันนะครับผมยังไงก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนจะ ได้เห็นแน่ๆคือ LYKN enjoy อยู่บน stage ในพื้นที่ของเรา
ครับผม
เพราะแต่ในคอนเสิร์ตคือเราเนียบแน่นอนเนียบเพราะว่าแสงสีเสียงมาเยอะมาก
อันนี้ก็ต้องซ้อมกันเยอะๆด้วยล่ะค่ะเพื่อให้ไม่เกิดสิ่งที่เรียกว่าอุบัติเหตุ
โดยเฉพาะแสงจากแท่งไฟก็อยากเห็นเยอะๆเหมือนกันนะ
เฮ้ยเรามีปล่อยไปแล้วนี่ยังไง
บ้ามันมีเวอร์ชัน2หรือเปล่าแท่งไฟน่ะ
เอามันเป็นยังไง
รู้หรือยังมีแท่งไฟเวอร์ชัน2แล้ว ไม่ได้ยินหรอกไม่ได้ยินหรอก มีไปก่อน
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมครับใช่ใครไม่ได้ยินให้กรี๊ดใครไม่ได้ยินให้กรี๊ด ใครไม่ได้ยินให้กรี๊ดใครไม่ได้ยินให้กรี๊ด
ได้ยินได้ยิน
อ่ะก็คือรอไปเจอในคอนเสิร์ตได้
อยากให้ทุกคนมามากเลยคอนเสิร์ตก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่เราได้มีโอกาสมีคอนเสิร์ตเดี่ยวเป็นของตัวเองแล้วกันก็ถือว่าเป็นครั้งที่2แต่ว่าเป็นครั้งแรกที่ Impact Arena เป็นคอนเสิร์ตแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสมีคอนเสิร์ตที่นี่เพราะว่าเป็นเวทีที่คาดว่าศิลปินหลายๆคนก็แบบอยากมา perform มากๆเลยแล้วก็แบบที่ศิลปินคนที่ได้เคยมา perform ก็แบบระดับจริงๆเหมือนกันอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็มีความกดดันครับแต่ก็สัญญาว่าจะซ้อมอย่างเต็มที่แล้วก็ทำให้ดีที่สุดครับ
อ่ะกดบัตรเมื่อไหร่นะคะ
กดบัตรวันที่30นะครับผม
30อะไรนะ
30อะไร สิงหาคมนะ
สิงหาคม
สิงหาคม
10 นาฬิกานะครับ
โชว์วันที่เท่าไหร่คะ
10 นาฬิกาตรงนะครับที่ ThaiTicketMajor.com
18 ถึง9 ตุลาคมครับ
กดบัตรอันนี้กดบัตร
ไม่นะเราไม่ได้โชว์ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับ
เรากดบัตร
ไม่บอกกดบัตรไม่พูดกดบัตร
ไม่ ไม่ไม่มันพอแบบว่า
กดบัตรกดบัตร
มันมาสองคนมันชนกัน
พูดพร้อมกัน
เราสวนที่ Impact Arena นะครับ Impact Arena
ที่ไหนนะที่ไหนนะที่ไหนนะคะ
ที่ไหนพี่นัทไม่พูดเลยอ่ะ
เจอกันได้นะครับ 18-19 ตุลาคมนะครับที่ Impact Arena
ถูกแล้ว
แกล้งกันจังเลย
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ